สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ธงทะเล อ่าวนางจังหวัดกระบี่นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมากินอาหารทะเลแซ่บๆกันค่ะ
เลือกได้เลยจ้ะ
โดยเราก็มาตั้งแต่ร้านเพิ่งเปิดเลยนะคะ โดยร้านจะเปิดประมาณสี่โมงเย็นค่ะ จนถึงสี่ทุ่มนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ไม่จำกัดเวลาแล้วก็ไม่อั้นด้วยนะคะทุกคน คือสามารถที่จะกินอาหารทะเลได้แบบจุกๆเลยค่ะ แล้วก็มีให้เลือกแบบหลากหลายมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูอาหารทะเลกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
เนี่ยไอเนี้ยย่างก่อนนะแล้วเครื่องเครื่องเคียงอยู่นู้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนกุ้งนี้พี่จะย่างหรือว่าจะให้เขานึ่งให้หรือว่ามันมีปูด้วยไหม จะให้เขานึ่งให้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แมงดา
อ๋อแมงดาเหรอ แมงดา มีกั้ง มีกุ้ง
โหเยอะมาก
ที่นี่อาหารทะเลเยอะมากเลยนะคะทุกคนเลือกกินได้ตามใจชอบเลยค่ะ ถ้าอยากกินปูนึ่งเขาก็จะมีบริการนึ่งปูให้นะคะ ก็คือว่าเราก็เอาปูเนี่ยค่ะไปน็อกน้ำแข็งแล้วก็เอาไปให้พี่เขานึ่งให้นะคะ
โอ้อันนี้หอยนางรม
แล้วก็หอยนางรมก็คือเลือกไปให้เขาแล้วเขาก็จะแกะให้ด้วยค่ะ
อุ้ยโอ้โหกุ้งตัวใหญ่มาก
กินตัวใหญ่ๆ
กินแบบอิ่มเลยอ่ะ
ใช่
ไม่กล้าคีบไปเยอะเลยกลัวกินไม่หมด ตัวใหญ่มาก เจติ๊กเอาปูไหม
เอา น็อกเลย
น็อกยังไง อุ้ยหอยนางรมมันใหญ่มากเลยอ่ะ
เต็มถาดเลย ใช่ มันก็อร่อยมากเลย
หอยนางรมใหญ่มาก
ส่วนปูนี้เดี๋ยวเลย
หอยนางรมก็ไปให้
อ๋อ
ใช่เขาต่อยเขาจะต่อยให้
อ๋อโอเค
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เอาตัวนี้ดีกว่า
ได้เลือกมาเลย
เฮ้ยโอ้โห ปูไข่ เนี่ยตัวใหญ่
อุ้ย อุ้ย อุ้ยผม
ค่ะ
อ๋อตอนแรกหนูสงสัยว่าเขาเอาถังน้ำแข็งมาไว้ทำไม อ๋อเขามาน็อกเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นเมนูอย่างอื่นนะคะ ที่มีนอกจากอาหารทะเลค่ะ ก็จะมีพวกน้ำยาขนมจีนนะคะ แล้วก็มีต้มยำ มีข้าวผัด แล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่อยากจะลองก็คือปูผัดผงกะหรี่ค่ะ คือเนื้อปูแน่นๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะตักไปชิมกันนะคะ
ต้องกินยังไง ว้าวไหนดูดิ โอ้ มีน้ำหอยนางรม แล้วก็ใส่อันนี้ใช่ไหม อันนี้ แล้วก็ อันนี้ แล้วก็บีบมะนาว มันกินกินยังไงวะ มันจะไม่ตามเหลือกเลยเหรอ ไม่ได้อ่ะ
เข้าปากนี่เอาใส่ปากอ่ะลองไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไม่เป็นไร
ต้องฝั่งนี้นี่
อุ้ยหอยนางรมหวานมาก
ตั้งฝั่งนี้
อร่อยมาก ว้าว อันนี้คือกั้งนะคะ
โอ้ยน่ากินมาก
มันจะสุกยังอ่ะ โอ้
กั้งตัวใหญ่มาก
โอ้โหเท่าเท่าฝ่ามือหนูเลย กุ้งก็ตัวใหญ่มาก ปูตัวใหญ่มากเลย
โอ้โห ยังร้อนๆอยู่เลย โอเค
คืออันนี้คือปูนะคะที่เราไปย่างเมื่อกี้คือจะบอกว่าปูเนื้อแน่นมากแล้วก็
ว้าว
หวานมากเลยค่ะทุกคน คือเนื้อมันแน่นๆอ่ะพอเอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเอามากินคือหวานมากอร่อยมากๆเลยค่ะ
อันนี้คือปลากระพง จริง ๆ มันตัวใหญ่กว่านี้นะ พอไปย่างแล้วมันก็ตัวเล็กลง
อันนี้คือเมนูสุดท้ายที่เราจะกินในวันนี้นะคะ นั่นก็คือโรตีกรอบนั่นเองค่ะ คือจริงๆแล้วมีไอติมด้วยนะทุกคน แต่ว่าไม่ไหวแล้วค่ะ ก็เลยกินเฉพาะโรตีอย่างเดียวดีกว่า ถ้าใครมาอ่าวนางก็ลองมากินร้านนี้ดูนะคะ ธงทะเลซีฟู้ดค่ะ